ค่ะ ลากขึ้นมา ก็จะได้ฟองอากาศมาแล้วหนึ่งฟอง วงกลม ขนาดช่างมันนักเรียนลากขึ้นมาเลยค่ะ เล็กใหญ่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาสุ่ม random อยู่แล้วนะคะ ลากขึ้นมาเลย อันนี้คือฟองอากาศ นักเรียนอย่าเพิ่งทำอย่างอื่นนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ พร้อมหรือยัง เราได้แล้วมาหนึ่งวงได้หรือยัง มีใครยังไม่ได้ไหมคะ ถ้าได้ตัวละครตัวนี้แล้วเราจะไปเขียนโค้ด สั่งให้เจ้าฟองอากาศมันโคลนนิ่งตัวเองพร้อมกับลอยขึ้นมา เคลื่อนที่หรือลอยขึ้นมา พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปที่โค้ด เราจะเขียนโค้ดให้ตัวละครแล้วปิดหน้า costume ลงไป แล้วมาคลิกที่โค้ด เมื่อคลิกธงเขียวครูบอกว่าฟองอากาศถ้าคลิกธงเขียวให้มันซ่อนตัวไปก่อน ยังไม่ต้องปรากฏตัวจนกว่าจะโคลนนิ่งตัวเอง เพราะฉะนั้นไปที่ไหนคะ เมื่อคลิกธงเขียวอยู่ที่ไหน E อะไร Event Event เมื่อคลิกธงเขียว ให้เจ้าฟองอากาศซ่อนตัวค่ะนักเรียน อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ look คำสั่งอะไรคะ การซ่อนตัว สั่งให้มันหายไปใช้คำสั่งอะไร Hide เก่งมาก Hide อยู่ที่ look ค่ะ เอา hide มาต่อ เมื่อคลิกธงเขียวให้มันซ่อนตัว ลองคลิกธงเขียวสิลูกเกิดอะไรขึ้น ฟองอากาศหายไปแล้ว เมื่อหายไปแล้วให้มันทำการโคลนนิ่ง ให้มันทำการโคลนนิ่งนะคะ พร้อมยัง จะให้มันโคลนตัวเองแล้วนะ ไปที่ control ไปที่โหมด control เสร็จแล้วมาดูข้างล่างค่ะคำสั่งชุดล่างคำสั่งชุดล่างจะมีคำสั่งว่า when I start as a clone แล้วก็คำสั่ง clone อะไรคะ create clone of myself แล้วก็คำสั่ง delete this clone เจอไหม เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งสามคำสั่งนี้ พร้อมยัง ไปที่ create ก่อนค่ะ create clone of myself ใส่เข้าไป อันนี้คือการสร้าง create แปลว่าสร้างนะคะ ให้มันสร้างตัวเองหรือผลิตตัวเองขึ้นมา ให้มันผลิตตัวเองตลอดเวลาเอาอะไรมาควบคุม Forever forever อยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ใจ อยู่ที่ไหน Control ให้ผลิตตัวเองตลอดเวลาเลย ใส่เข้าไปใน create clone of myself อันนี้คือให้มันผลิตตัวเอง ให้มันผลิตตัวเอง ได้ยัง ทีนี้บอกมันว่าผลิต ถ้าอย่างนี้มันจะปุ้ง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 ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย เพราะฉะนั้นเราบอกว่าผลิตช้าๆ ไม่ต้องรีบ ฟองอากาศมันจะลอยแบบไม่รีบอะไรมาก ก็ใส่ wait เข้าไปค่ะ ให้ฟองอากาศหรือให้มันทำการโคลนนิ่งตัวเองทุกๆ 2 วินาที 0.2 อันนี้คือคำสั่งให้มันสร้างตัวเองนะคะ ทันไหมคะ มีใครไม่ทัน